การถูกคุกคามเสรีภาพหรือความคิดเห็นในการทำงานหรือการใช้วิจารณญาณของสื่อมวลชนเนี่ย มันจะมาจากสองแบบ อันที่หนึ่งคือจากรัฐหรือผู้มีอำนาจ อันที่สองเนี่ยมาจากการบีบของธุรกิจ
อืม
คือไม่ได้บีบตรงๆหรอกแต่ว่ามันคือการบีบทางอ้อมอย่างเช่นพี่ทำรายการอย่างเงี้ย แล้วพี่อยากจะทำอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่คิดว่ามีประโยชน์แต่ไม่มีคนดูโฆษณาไม่เข้า แล้วเรื่องที่ว่าพี่จะทำต่อได้ไหม
แล้วเจ้าของธุรกิจก็ไม่อนุญาตอย่างนี้เจ้าของเงินไม่ให้ทำไม่ได้
ใช่ เขาจะไปให้ทำไมเนี่ยเมื่อมันขาดทุนถูกไหมเพราะนั้นการคุกคามของสื่อเนี่ยมันมาในสองรูปแบบ ก็คือในรูปแบบเดิมก็คือจากอำนาจจากการใช้กำลังการขู่การคุกคามอีกอันหนึ่งก็คือจากการบีบ ของธุรกิจที่มันแข่งขันสูงมากแล้วมันก็เลยทำให้เสรีภาพของสื่ออย่าง พี่อยากจะพูดเรื่องนี้พูดไม่ได้อะเพราะว่าเดี๋ยวเขาถอนโฆษณา
ซึ่งนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมเรื่องที่สื่อนอกกระแสเล่นเนี่ยสื่อหลักมักไม่ค่อยเล่น
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าหลังๆเนี่ยสื่อที่ต้องการที่จะมีความเป็นอิสระมากขึ้นในการรายงานข่าวอย่างเช่น The Guardian เนี่ย เขาจะไม่อิงธุรกิจแล้วนะไม่เอาสปอนเซอร์ถ้าเข้าไปในเว็บไซต์ The Guardian เขาจะมีเลยว่าคุณอ่าน article ของเรา5อันแล้ว ขอบริจาค1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญเพื่อที่เราจะได้เอาเงินเนี่ย ไปมุ่งมั่นทำสื่อที่เป็นอิสระ ไม่มีข้างไม่มีพรรคมีพวกฉันไม่ทำอันนี้เพราะว่าคนโฆษณาให้ฉันพูดอย่างนี้ธุรกิจบอกให้ฉันพูดอย่างนี้ไม่มี
อืม
ถ้าคุณต้องการที่จะมีอิสระในการทำงานแล้วก็ใช้วิจารณญาณของคุณอย่างตรงไปตรงมาโดยที่ไม่ถูกบีบ มันก็ต้องมาออกทางนี้แหละ แล้วมันก็มีคนมาทำมากขึ้น แต่ว่า ก็ต้องใช้เวลาในการสร้างเพื่อที่จะให้คนเนี่ยได้รู้จักแล้วก็ให้การสนับสนุนแต่ว่าสื่ออิสระเนี่ยมันมีทางไปก็คือทางนี้ มันก็จะเหลือศัตรูอันเดียวก็คือผู้มีอำนาจ แต่ว่าคุณก็จะไม่ต้องกังวลแล้วว่าแบบ เดี๋ยวจะต้องเกรงใจเจ้าของโฆษณาอะไรอันนู้นอันนี้เนี่ยมันก็จะตัดตรงนั้นไปได้ แต่มันก็เป็นหน้าที่ของสื่อในการที่จะตรวจสอบ เปิดโปงคนที่มีอำนาจเพราะฉะนั้นเขาก็จะมี เวลาแล้วก็มีสมาธิในการทำหน้าที่หลักโดยไม่ต้องไปกังวลถึงเรื่องของการที่จะต้องเปิดแนวรบอีกด้านก็คือเรื่องของการหาเงิน
แต่วันหนึ่งผู้มีอำนาจก็อาจจะส่งคนมายืนหน้าประตูออฟฟิศได้
แต่อันนั้นมันก็เป็นวิถีของคนทำสื่อ คือถ้าเกิดคุณ รักที่จะเป็นสื่อมวลชนโดยเฉพาะคนที่ต้องการที่จะพูดความจริงแล้วก็รายงานข่าวอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่านี่มันคือ
ความเสี่ยงเนาะ
มันไม่ใช่ความเสี่ยงมันเป็นส่วนหนึ่งของงาน
อ๋อไม่ส่วนหนึ่งเหรอ
ใช่
ไม่เห็นมีใครบอกหนูเลยตอนแรก
ไม่ต้องอย่าเพิ่งไปไหนนะจริงๆลิตเติ้ล พี่เคยนั่งคุยกับเพื่อนเพื่อนพี่คนนี้เขาเป็นเจ้านายเก่านั่นแหละ อยู่ ABC ออสเตรเลีย เขาบอกว่า ถ้าเกิดคุณรายงานข่าวแล้วไม่มีใครสนใจนะแสดงว่าแบบคุณไม่ได้ทำงาน แต่ถ้าคุณรายงานข่าวแล้วปรากฏว่าคนที่คุณพูดถึงเนี่ยเริ่มกระวนกระวายแสดงว่าคุณกำลังทำงานของคุณ